อ่ะวันนี้ก็ อยู่หน้าร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าพอดีครับ ก็จะมาดูหลอดไฟนะครับ เห็นไหม ถ้าเพื่อนๆเจอหลอดไฟอ่ะซื้อหลอดไฟมาหรือว่าโคมไฟอ่ะ เพื่อนๆให้มาดูไดอะแกรมตรงนี้นะครับ ดูวงจรนะครับเห็นไหม อ่าก็ คร่าวๆเลยนะครับ จะมีทั้งหลอดสั้น หลอดยาวนะครับ อันนี้ผมก็พยายามถ่ายนะครับ เห็นไหมอันนี้เป็นหลอด ที่มันจะเข้าขั้วเดียวนะครับ เนี่ยข้างบนนะครับ จะเข้าขั้วเดียวข้างบนนะครับ แล้วก็ หลอดเมื่อกี้ที่ผมถ่ายไว้ มันจะเข้าทั้งสองฝั่งนะครับ มันจะเข้าทั้งสองฝั่งครับเห็นไหมเนี่ย ลายนี้ต้นเข้าซ้ายขวานะครับ เห็นไหมเขาติ๊กให้แล้วนะครับ ก็เลือกใช้เลือกซื้อกันให้ดีนะครับ อย่าซื้อ ไปใส่ผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวไฟจะไม่ติดนะครับ ถ้าขั้วเข้าหัวคือเข้าหัวสองจุดเดียวไปเลยนะครับ ถ้าจะเป็นขั้วเข้าซ้ายขวาก็เลือกซ้ายขวาไปเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเดินท่อนะครับร้อยสายไฟนะครับโคมไฟผมซื้อมาจะเป็น สายไฟเข้าซ้ายขวานะครับ หัวท้ายนะครับ เห็นไหม ตรงขาหลอดครับสามารถถอดออกมาได้ครับ เวลาเพื่อนๆจะติดตั้งหลอดไฟก็สามารถถอดขามันออกได้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปใส่ติดตั้งทีหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้างานที่ผมทำนะครับลุยทำคนเดียวเลยนะครับเนี่ย เดินท่อร้อยสายไฟครับต่างๆเลยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะไม่ค่อยได้ใช้สายอ่อนหรือว่าเฟกนะครับก็ผมพยายามจะใช้แค่ท่อสดๆดัดเอานะครับ ใช้สปริงดัดเอาก็หน้างานผมก็อยู่ประมาณนี้แหละครับอ่ะเดี๋ยวถ้าคลิปหน้านะครับมีความรู้อะไรก็จะมานำเสนออีกนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ